มีเพื่อนเยอะเป็นสิ่งที่ดี แต่มีเพื่อนดีๆมันดีกว่าเยอะครับ ขอเชิญเพื่อนๆรับชมบรรยากาศในสนามนกกรงหัวจุก สุขชัยศรีจังหวัดนครปฐมครับผมดำเนินการโดยมังกรคิดนครปฐมครับ เปิดซ้อมนกทุกวันพฤหัสและวันอาทิตย์ครับ
สาม
นับสามครับพี่
สามนะครับสามนะครับ
นะ
สามนะครับสาม
เอาเอาเอาสามมาเร็ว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 
สามสามครับ สองครับ เร็ว สองสองใช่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 
เร็วเร็วเร็วทำเร็ว
สาม
นับสามครับพี่ครับไม่เบิ้ลเบิ้ลให้แล้ว
สามครับ
มา มา มา
ครับพี่
เร็ว
เรียกผมไม่ให้นะ